สวัสดีครับ อย่าเพิ่งตกใจฮะ ใบหน้าผมอยู่ตรงนี้กระพริบตาอยู่เห็นไหม <laughs> คือตัว map น่าจะออกแบบมาแบบนี้นั่นเอง จริงๆก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกครับ เพราะว่าใน map นี้เนี่ยผมจะต้องเอาตัวรอดจากปีศาจตนหนึ่งให้ได้ครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เจอนะ เพราะว่าเพิ่งเข้ามาเล่น ถ้าดูจากใน map สว่างจั่ว <laughs> ซึ่งคอนเซปต์ของชื่อ map นี้ก็คือสีหรือตุยแค่นี้เลยนะครับ วิธีการเล่นก็ด้านบนมี0/13 น่าจะต้องราดสีนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าต้องเล่นยังไงนะ กดจิ้มจิ้มจิ้มได้นะครับ แต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะแล้วต้องจิ้มตรงไหนเนี่ย เล่นเกมจนจบเพื่อเปิดสีขาวลองจิ้มสิ ไม่ผิดออกไปข้างนอกซะ เอาโดนไล่เฉย ต้องตรงนี้เหรอ อ๋อ ทาสีไป ทาสีไป ทาไปเรื่อยเรียบร้อยนี่ไง จงไปเก็บถังสีแดงมา เก็บถังสีแดงนะครับ วิธี อยู่ดีก็มืด อย่าคิดว่าผมจะกลัวนะ ไม่กลัวนะ วิธีการเล่นนะครับ ก็คือนี่ฮะ ปีศาจที่ผมพูดถึงเนาะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ สติ๊กแมน รูปร่างปีศาจ ก็คือเอาง่ายๆครับ วิธีการเล่นเนี่ย ให้เราทาสีตัวเอง ให้สอดคล้องกับสีของผนัง อย่างเช่นผนังสีแดง เราก็ต้องลาดตัวเราให้เป็นสีแดงครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นการซ่อน ซึ่งมันก็จะถูกต้องนั่นเอง ส่วนถ้าเราเจอผนังสีฟ้าแล้วเราทาสีแดงเข้าไปในตัวเนี่ย ก็จะตุยครับ ไม่รอด แล้วก็อีกอันนึงก็คือไม่ได้ทาอะไรเลย ก็ตุยเช่นเดียวกันหยิบถังสีแดงมา เราก็ต้องไปสักทางสินะ ไปสักทางสินะ เอาเดี๋ยวมันเป็นทำไมตรงนี้เป็นสีเขียวเนี่ย ตรงนี้ล่ะตรงนี้ก็เป็นสีเขียวแฮะ อ๋อ ต้องเข้ามาก่อนครับ มาเป็นกำแพงทะลุสี ตอนนี้ผมหยิบถังสีแดงมาเนาะ ถ้าผมจะซ่อนผมก็ต้องซ่อน อ๋อ เดี๋ยวนะ ถ้าหยิบถังมาแล้วตัวละครเราก็จะเป็นสีแดงเลย แล้วเราต้อง อุ้ย ข้างในนี้อะไรเนี่ย มีแปรงด้วยครับ อ๋อ ต้องหาแปรงให้ครบครับ ต้องหาแปรงให้ครบเนาะ อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงก่อน อ่ะ โอเค ก่อนหน้านี้มันมีเสียงเพลงไง ผมเลยปิดเอาไว้ อันนี้ต้องมีที่ไขก่อนจัดไปฮะจัดไป สีแดงนะครับ ต้องใช้สีแดงเพื่อเปิด จัดไปลาดไปลาดไปลาดไป เรียบร้อย คุณไม่สามารถแอบบนกำแพงสีแดงได้อีกแล้ว เอ้า สวยแล้ว ไม่น่าเลย อันนี้ไง นี่ไงเจอ อุ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ผมสีอะไรเนี่ย อ๋อ ผม สีแดงผมหมด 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 เดี๋ยวนะ น่าจะมีอะไรที่พอจะช่วยได้ ไม่สิ ผมต้องเชื่อตัวเองก่อนตอนนี้ เดี๋ยว ทางสีหมด มันต้องใช้ค้อนนะฮะ อันนี้ ผมไม่มีค้อนแต่ว่า ไปแล้ว ผมต้อง ทำไงอ่ะ ต้องกลับไปเอาถังสีเหรอ อ๋อ นี่ไงเจอแปรงแล้ว เก็บมา เก็บมา จริงๆผมต้องหาทางออกนะ ผมขอกลับไปเอาถังสีก่อน อุ้ยจะโอ้โห ทางออกอยู่ไหน ทางออกอยู่ไหน นี่ผมเข้าตรงนี้ก่อน เข้าได้นะครับ โอเค ง่ายเกิน เอ้า เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย เอ้า ที่ไหนเนี่ย Backroom <laughs> มันจะโผล่ทุกที่เลยหรือไง ยังไงเราก็ต้องไปด้านหน้าก่อนครับหรือว่ามันเป็นทางลัดแฮะอุ้ยเพื่อนโอ้โหเพื่อนต่อหน้าต่อตามันก็ลำบากอยู่นะตรงเนี้ยโอเคได้อยู่โอ้โหเกมวิธีการเล่นแค่นี้มันชิวๆครับชิวๆชิวๆโอ้ทางสีส้มฮะได้มาแล้วครับได้สีส้มแล้วก็ซ่อนที่ผนังสีส้มนะแล้วก็ได้แปรงมาครับโอเคตรงนี้ต้องใช้สีเทาโอ้มีอยู่ในนั้นอันหนึ่งแฮะ คือ อุ้ยเดี๋ยวโอ้โหออกมานี่เจอเลยออกมาได้เป็นแบบนี้เลยแต่ไม่เป็นไรครับผมได้ถังสีส้มมาแล้วผมแค่หาอันนี้สีส้มปะเนี่ยอันนี้สีส้มอันนี้สีส้มโอเคโอเค โอเค โอเค ได้อยู่นะโอ้ยมันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ใกล้ๆมีทางไหนที่ผมยังไม่ได้เดินไปบ้างเนี่ยแถวนี้แถวนี้แน่เลยแถวนี้แน่เลยแถวนี้ดูซิมีแปรงครับเจอแปรงโอ้ยมันมาใกล้ๆแล้วมันมาใกล้ๆแล้วอยู่ใกล้ๆกำแพงไว้ก่อน มันอยู่ตรงไหนอะ ผมเจอ4แล้วนะครับยังขาดอีก9อ๋อ โอ้นี่เจอแล้ว1อันมันอยู่ตรงนู้นที่นึงคือผมไม่น่าเดินมาแบบลึกๆตั้งแต่แรกเลยเนาะน่าจะค่อยๆเดินโอ้ยนี่ทางออกแล้วนี่ถ้าผมเดินออกนี่เกมจบปะเนี่ยขอลองดูหน่อยนะอ๋อยังต่อเนื่องครับยังต่อเนื่องอ๋อแต่ว่าถังสีแดงไปแล้วแสดงว่ามันมีจุดมุ่งหมายในการใช้อยู่ใช้แล้วใช้เลยไอ้โอ้โหโอ้โหจะไปด้านหน้าจะไปด้านหน้า โอ้ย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  ไอ้ผมก็ตอนแรกก็ไม่ชัวร์นะเพราะว่ามันภาพซ่าๆเบลอๆไอ้ตัวนั้นเดินเข้ามาเนาะแล้วสีมันเพี้ยนไปด้วยไงตรงนี้ทีหนึ่งจึ๊บตอนนี้ผมต้องหาประตูที่ต้องใช้สีส้มนะครับเพื่อที่จะใช้งานสีนี้นั่นเองสีส้มอยู่ไหนโอ้ มิติ backroom อีกแล้วลองเข้าไปดูซิ สีก็เปลี่ยนผมว่ามิตินี้ไอ้เจ้าตัวนั้นน่าจะเดินเข้ามาไม่ได้นะครับอะไรเนี่ย ได้มาหนึ่งก็โอเคไปถึงครึ่งทางแล้ว มีแผนที่บอกนะใช่พื้นที่ตรงนี้ปะขอลองดูหน่อยนะอันนี้คือทางเข้ามาใช่ไหมทางเข้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายถ้าดูจากในนี้ วัดที่ไหนเนี่ยแผนที่เดียวกันไหมเนี่ยเดี๋ยวผมเดินตามทางไปก่อนแล้วกันเนาะลงมาด้านล่างอ๋อตรงนี้นี่ไม่มีอะไร เรื่องแผนที่ไว้ก่อนยังไม่ทราบนะครับว่าตรงไหนเนาะอ๋อนี่ไงทางออกอยู่นี่คือผมไม่รู้นะครับว่าไอ้แปลงเนี่ยมันมีมากกว่าหรือเปล่าถ้ามีมากกว่าก็ดีฮะสีส้มอยู่ไหนเนี่ยมีให้ใช้ไหมเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วสีส้มตรงนี้ที่หนึ่งใช้ไปเลยแล้วกันเนาะโอเคเรียบร้อยเจอถังสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองโอเคแสดงว่าเราต้องไปหาพื้นที่ในการใส่ต่อนะครับแต่ว่ากำแพงสีเหลืองผมก็ยังไม่เคยเจอเลยเนาะ เสียงอะไร เสียงอะไรเสียงอะไร คือถ้าเราได้สีไหนมาแล้วเนี่ยสีมันจะเด่นชัดขึ้นนะครับไอ้ตรงสีกำแพงอะส่วนสีอื่นๆก็จะมืดมนลง ใกล้ๆเลย โอ๊ยนั่นป่ะนั่นป่ะสีเหลืองผมเจอแล้วผมเจอแล้วไปแล้วนะไปแล้วนะพี่โอเคครับผมสีเหลืองใกล้ๆลาดไปลาดไปลาดไป สวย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 ไม่มีสีเหลือข้างในนี้โอ้โหต้องใช้เลื่อยแล้วก็มีประตูมิติอีกแล้วข้างในนี้ก็มีประตูมิติเหมือนจะมีอะไรข้างในด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าไปที่ประตูนี้ก่อน โอเค what มันเล่นแบบเล่นกับสายตาฮะทางชี้มาทางนี้นะครับแล้วก็สุดแค่ตรงนี้ เราต้องเดินเลาะๆ what โอ้โหมัน <laughs> ที่ไหนเนี่ย ผมต้องหาประตูที่เชื่อมไปกับอีกทางหนึ่งให้เจอครับถ้าเป็นประตูผมยังไม่เจอลักษณะที่คล้ายๆประตูเลยนะอ๋อนู้นป่ะข้างบนนู้นป่ะน่ะเป็นแผ่นๆเหมือนเป็นห้องเลยข้างบนนู้นเดี๋ยวขึ้นไปให้ได้ก่อน โอเค โอเค เก็บมาเก็บมา ตรงนี้ต้องกุญแจอีกกุญแจผมยังไม่มีเนาะเอ้ยมันเป็นที่ไหนกันเนี่ย <laughs> ออกมาก่อนตอนนี้ตัวละครเราเป็นสีเขียวแล้วนะครับต้องหาใบเลื่อยเหรอโอ้ยโอ้โหสีเขียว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  โอเค โอเค ก่อนหน้านี้ผมเจอทางเข้าสีเขียวแล้วใช่ไหมฮะผมเคยเจอแล้วแต่ว่ามาอยู่ไหนแล้วนั่นนะสิ ฮะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วลาดไปลาดไป สวยสวยผมคิดว่ามันน่าจะเข้ามาในนี้ไม่ได้นะ คุณโอเคโอเคอันนี้เหมือนจะต้องหาสามเหลี่ยมแล้วมันเยอะจังเนี่ยผมได้สีอะไรเนี่ย สี สีออกเขียวๆว่าแต่สีนี้มันอยู่ตรงไหนเนี่ยผมไม่เคยเจอเลยนะแต่ว่าตอนนี้ก็มาได้ดีแล้วนะครับเจอ9ขาดอีก4ขาดอีก4ด้วยกัน ใช่ตรงนี้ไหม ตรงนี้มันเขียนสีเทาแต่สีในถังกับสีข้อความนี่มันสีเดียวกันเลยลองดูสิเอาเฮ้ยสีเดียวกันอีกโอ้โหดีนะที่ผมมาดู ดีนะโอ้โห สามเหลี่ยมครับผมรู้ว่าต้องเอาไปใส่ที่ไหนตอนนี้ก็ได้มาแล้ว10อันด้วยกันนะครับแจ๋วมากๆเลยอีก3เนาะอ่ะเดี๋ยวกลับไปที่ตรงจุดที่ต้องใส่ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีสีและอันตรายหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับโอ้โหดีมากมาเจอเฉยเจอเฉยโอ้โหดีมากๆโอเคสีฟ้าอ้ายรู้สึกดี <laughs> รู้สึกดีสีฟ้านะครับสีฟ้าถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะอยู่ในส่วนลึกนี่แหละ นี่เจอแล้วเจอแล้วลาดไปลาดไปลาดไปจึ๊บเรียบร้อยข้างในนี้มีอะไรเอ่ยเลื่อยครับ อุ้ยสวยแล้ว สวยของแท้ สวยของแท้ ในนี้มันเข้ามาได้ไหมเนี่ย ถ้าเข้าได้นี่สวยเลยนะ แต่ มันยังไม่หายมันยังไม่หาย เลื่อยนี้ผมพอทราบอยู่นะครับว่ามันอยู่ในส่วนไหนเนาะแต่ว่ามันก็ไกลอยู่นะอ่ะเดี๋ยวผมไปหาห้องที่ต้องใช้เลื่อยก่อน เอ๊ะ what อ่ะ เฮ้ย เอ้า อ่ะเฮ้ยเจอเฉยมีห้องลับซะด้วยโอ้โหคือผมเห็นว่ามันมองทะลุได้ผมก็เลยลองเอาตัวถูๆดูแล้วมาได้เฉยขอดูหน่อยสิอุ้ยทางลัดเหรออ๋อตรงนี้ต้องเอาแผ่นไม้มาวางโอ้ ใครจะไปรู้เนี่ยแต่ถ้ามองดูข้างบนก็เห็นอยู่นะครับโอเค โอ้โหถ้าไม่เห็นนี่จะเล่นจบได้ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ อีกแล้วเนี่ย มันเยอะจัง เดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยวนะ เอ้า ห้องนี้เป็นของใคร นั่นสิแต่เดี๋ยวนะมันไม่ได้ใช้ห้องนี้นี่ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วเอาใช้ไปแล้วเดี๋ยวแล้วผมก็มาเจอเลื่อยอีกอันโอเค โอ้ถ้าผมใช้ห้องนั้นไปไอ้ห้องนี้ผมก็ไม่ได้ใช้เลยป่ะโอ้โห อันนี้เป็นห้อง ความลับแน่นอนครับที่มาเจอโดยความบังเอิญจริงๆแล้วไม่มีอะไรนะฮะในนี้อ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้จบเกมก่อนเจออะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ยเจอแยะไปหมดเจอแล้วเจอสักทีเอามาอันนี้เดี๋ยวผมไปลองใช้ที่หน้าทางเข้าก่อนดีกว่านะเพราะว่าถ้าเข้าไปคิดว่าน่าจะเจอห้องลับแล้วก็ที่ใส่ไม้ใหม่ด้วยส่วนเข้ามาในนี้คล้ายๆกันเลยครับกระโดดข้ามไปแล้วทำไมข้างด้านล่างสีแดงเนี่ยมันหมายความว่าไงไปก่อนไปก่อน Let's go เจอสีแล้วเจอสีแล้วโอ้ยรู้สึกสบายใจมีสีแล้วสบายใจตอนนี้เจอมา11อันแล้วนะครับเหลืออีก2อันสุดท้ายที่ต้องหากันต่อไปมา ขอดูหน่อยซิว่าข้างในนี้จะมีอะไรหรือเปล่าคือผมก็เจอแค่ที่เดียวนะครับที่ต้องใช้ไม้วางแบบนี้เนี่ยที่อื่นผมยังไม่เคยเจอมาก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องใช้ตรงไหนนะนั่นไงมีแผ่นไม้อีกแล้ว มันคือห้องของใครอ่ะผมว่ามันมีเนื้อเรื่องแน่เลยเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่นอนมันมี something ฮะแต่ผมได้สีมาแล้วก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นเยอะแต่ไอ้แผ่นไม้นี้มันต้องวางตรงไหนเนี่ยผมยังไม่เคยเจอเลยสีม่วงสีม่วงพอดีพอดีพอดีแจ๋วเรียบร้อยเรียบร้อยผมคิดว่าไม้มันต้องใช้ตรงนี้ได้แหละเพราะว่ามันไม่น่าจะมีที่อื่นแล้ว KO ที่ไหนเนี่ยเขาวงกตเหรออันนี้ไงเจอแล้วเจอแล้วทีหนึ่งเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนตรงนี้มีแป้งเกือบเดินผ่านแล้วเกือบเดินผ่านแล้วได้มา12อันแล้วนะครับขาดอีกแค่อันเดียวข้างหน้าปะใช่ปะอะไรอ่ะค้อนโอ้โห สีก็ไม่มีสีก็ไม่มีค้อนนี้ มันเจอตั้งแต่ช่วงแรกเลยอะไอ้ที่ต้องให้ใช้ค้อนเนี่ยแล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตรงนี้นะครับเจอสีชมพูสวยสีชมพูนี้อยู่ใกล้ๆนะครับเพราะว่าเดินผ่านมาวิ่งไปวิ่งไปใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอีกนิดนึงเกมก็น่าจะจบแล้ว <laughs> เทไปเทไปเทไปเร็วๆเร็วๆโอเคได้กุญแจ กุญแจ ห้องมิติ แน่เลยแต่ไอห้องมิตินั้นมันอยู่ไหนอะเพราะว่าผมพอจำได้อยู่นิดนึงนะว่ามันอยู่ในห้องมิติที่ต้องกระโดดในบล็อกสี่เหลี่ยมอะอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยไอยเดี๋ยวนะตรงนี้เปล่า น่าจะตรงนี้มั้ง ใช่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 น่าจะตรงนี้น่าจะตรงนี้ไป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 เรื่อยๆไปเรื่อยๆนู่นนู่นประตูอยู่นู่นประตูอยู่นู่นอย่าตกแล้วกันขี้เกียจปีนขึ้นมา เรียบร้อยเรียบร้อยไหมมา ข้างในนี้อันสุดท้ายโอ้ยเจอแล้ว ครบแล้วนะครับครบแล้วกลับไปที่เดิมโอ้โหมันยังอยู่ใกล้ๆมันยังอยู่ใกล้ๆแต่ไม่เป็นไรนะครับถ้าอยู่ในนี้เนี่ยมันจะปลอดภัยเนาะไอ้เจ้าตัวนั้นมันก้มไม่เป็นนะครับแล้วก็ไม่ต้องตกใจอีกรอบนะถ้ามันจะเดินวนตรงแถวๆนี้เนี่ยเพราะว่ามันกำลังเล็งเราอยู่เนาะแต่ถ้ามันเล็งเราตลอดเนี่ยมันก็จะโดนวาร์ปไปที่อื่นเองนะหรือไม่ถ้ามันติดอะไรตรงนู้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะว้าไปเองตอนนี้ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าครบแล้วเราแค่ไปหาทางออกแค่นั้นก็พอเดี๋ยวเพื่อความชัวร์ก็รอให้ทางมันโล่งๆก่อนแถวนี้เปล่านี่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 เรียบร้อยเรียบร้อยทางออกมาฮะมาฮะไปครับ What ศิลปะแอบสแต็กปะเนี่ยเอ้ยก็สวยดีนะอ๋อนี่มันเป็นรูปอะไรนู่นนี่นั่นด้วยนะฮะถ้าใครตีความออกก็เอาเลยฮะตรงนี้ถังสีสุดท้ายถังสีขาว เพื่อไปให้ถึงจุดจบคุณต้องหาจุดเริ่มต้น อ้าวจุดเริ่มต้นผมก็ต้องวิ่งกลับอีกก็ดิแล้วกำแพงสีขาวดูท่าจะไม่มีด้วยนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเคยวิ่งหนีกับมันมาแล้วแค่นี้สบายสบายเดี๋ยวผมจะวิ่งปรูดชิดขวาแล้วกันนะถ้าตามสัญชาตญาณมันน่าจะอยู่ทางด้านซ้ายเชื่อมั่นเข้าไว้เชื่อมั่นเข้าไว้โอ้โหอยู่ใกล้ๆนี่เลยแต่ไม่เป็นไรครับเราเข้าช่องแคบมาแล้วมันน่าจะตามมาไม่ทันนะวิ่งไปฮะโอ้อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆวิ่งวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปวิ่งไป ทางออกอยู่ข้างหน้านี้ทางออกอยู่ข้างหน้านี้ เรียบร้อย เรียบร้อย แล้วเราก็ต้องมาตรงนี้นี่ไงสีขาวเราต้องใช้สีขาว เทไปเทไป เรียบร้อยคุณหนีไปแล้ว หรือคุณประตูที่สี่เหล่านี้คืออะไรอะไร ยังมีอีกเหรอเนี่ย โอ้โห ไว้ก่อนไว้ก่อนแต่ยังไงก็แล้วแต่คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเล่นนานมากๆครับหวังว่าทุกๆคนจะชอบกันนะก็ลองไปเล่นตามกันได้แต่ยังไงก็แล้วแต่คลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันแต่เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกๆคนไว้กันด้วยนะเป็นคลิปสนุกๆจากผมได้แหละลองกดเข้าไปดูกันได้และก็สำหรับคลิปนี้นั้นสวัสดีครับผม